สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับ ผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเปลี่ยนโหมดนะครับ มาอยู่ในส่วนของปุ๋ยอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องประเด็นนะครับ ปุ๋ยในปุ๋ยนอกนะครับ มันคืออะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่มาของราคาของ ปุ๋ยนะครับ วันนี้ที่เราจะยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนของปุ๋ยเกล็ดแล้วกันนะครับ เป็นปุ๋ยที่ใช้ในการฉีดพ่นนะครับ หรือว่าจะใช้ทางระบบน้ำนะครับ หรือว่าจะใช้ผสมแล้วลดทางดินก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ปุ๋ยเกล็ดก็จะมีความนิยมในการนำมาใช้ฉีดพ่นมากกว่านะครับ คราวนี้นะครับมันมีประเด็นถึงว่า เอ๊ะทำไมต้องปุ๋ยในทำไมต้องปุ๋ยนอกนะครับ มันคืออะไรนะครับคำว่าในก็คือทำในประเทศนั่นเองนะครับ หรือปุ๋ยนอกก็คือปุ๋ยจากต่างประเทศนะครับ มันจึงเป็นที่มาของราคาที่แตกต่างกันและ รวมไปถึงคุณภาพด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้อาจจะ ต้องมาว่ากันอีกทีนะครับ ว่าทำไมมันถึงแตกต่างกันนะครับ มันมีเหตุผลและมีที่มาของมันอยู่แล้วนะครับ โอเค เราเริ่มกันตรงนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เราจะเห็นปุ๋ยสูตรมากมายเลย โดยปกติแล้วปุ๋ยเกล็ดจะมี สองแบบนะครับ ก็คือปุ๋ยเกล็ดที่เป็นสูตร ก็คือเป็นปุ๋ยสูตรมาแล้ว ยิ่ง ยี่สิบห้า ห้า ห้า สิบแปด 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 ยี่สิบ ยี่สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ หรืออาจจะเป็น สิบสาม สี่สิบห้า สามสิบ อะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นปุ๋ยสูตร นั่นคือการที่เป็นปุ๋ยที่ ใช้แม่ปุ๋ยผสมแล้วก็ทำสูตรออกมาแล้ว แล้วแต่จะทำว่าจะใช้ช่วงไหนช่วงเร่งต้นเร่งดอกเร่งผลนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็อีกประเภทหนึ่งก็คือกลุ่มแม่ปุ๋ยนะครับ แม่ปุ๋ยก็ที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยนะครับ ก็อาจจะมี สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หรือ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก นะครับ หรือ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสี่ นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มแม่ปุ๋ยนะครับอ่าทั้งนี้ก็คือบางบริษัทที่เป็นปุ๋ยในก็อาจจะเอาแม่ปุ๋ยมาจากต่างประเทศนะครับ ก็เอามาผสมแล้วคำนวณแล้วก็ใช้เครื่องนะครับในการผสมในในประเทศไทยก็จะเรียกว่าปุ๋ยเป็นปุ๋ยใน ส่วนถ้าเป็นปุ๋ยนอกก็คือนำเป็น product มาเลย ทั้งจะเป็นในรูปปุ๋ยสูตรด้วย หรือว่าจะเป็นรูปของแม่ปุ๋ยด้วยก็ดีนะครับ แบบนี้นะครับทั้งนี้อย่างที่บอกพอมันมีเป็นปุ๋ยในปุ๋ยนอกราคามันก็ต้องแตกต่างกันนะครับ เอาขั้นแรกเลยก็คือเรื่องของการนำเข้านะครับ การนำเข้ามาแบบเป็น finish product นะครับ บางบริษัทที่เป็นบริษัทต่างประเทศก็อาจจะทำได้ง่าย แล้วก็ มีช่องทางในการที่ทำให้ให้ลดต้นทุนหรือลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้ก็อาจจะถูกลงนิดนึง แต่บางบริษัทก็คือนำแม่ปุ๋ยมาจากต่างประเทศแล้วมาปั่นในไทยก็อาจจะถูกกว่านะครับ หรือเป็นบริษัทคนไทยนำเข้ามาจากต่างประเทศเลยก็อาจจะมีต้นทุนที่สูงกว่า ตรงนั้นก็จะไปว่าในเรื่องของต้นทุนในการขนส่งในการที่จะ นำมาผลิตนะครับ คราวนี้ แหล่งที่มาที่ผมจะพูดนะครับแหล่งที่มาเนี่ยมันมาจากทั่วโลกเลยปัจจุบันนะครับแหล่งใหญ่ๆปัจจุบันก็แน่นอนครับในในในจีนนะครับก็มีนะครับแต่แหล่งที่เป็นแหล่งที่นิยมกันมานานแล้วก็จะเป็นแหล่งทางยุโรปนะครับที่เห็นเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับประเทศที่หลายๆประเทศในยุโรปก็จะมีชื่อเสียงด้านนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อิสราเอลนะครับหรือจะเป็นประเทศที่แข็งแกร่งเรื่องไม้ดอกอย่างเช่นเนเธอร์แลนด์นะครับเยอรมนีฝรั่งเศสพวกนี้อิตาลีพวกนี้นะครับเขาก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของโรงงานปุ๋ยอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับส่วนเกรดที่ทางเอเชียก็มีครับทางญี่ปุ่นเราก็ทำนะครับมาเลเซียอินโดพวกนี้ก็มีมีแหล่งผลิตของปุ๋ยเช่นเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่ง กระโดดออกไปทางอเมริกานะครับอเมริกาก็มีหลายๆบริษัทนำปุ๋ยเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็เป็นแหล่งที่ใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็อีก กลุ่มอเมริกาใต้นะครับโดยเฉพาะ ชิลีเนี่ยจะเราจะได้ยินบ่อยเม็กซิโกนะครับมีนะครับพวกนี้แหล่งพวกนี้ก็มีใช้ได้เหมือนกันนะครับทางนี้ก็ต้องไปดูอีกทีเพราะว่าหลายๆที่ก็อาจจะเป็นวัตถุดิบที่ดีแล้วก็ต้นทุนไม่แพงมากนักทั้งนี้ทำไมมันมีความแตกต่างกันนะครับทั้งนี้ในแต่ละประเทศหรือในแต่ละแหล่งนะครับผมจะเน้นเรื่องตรงนี้มากเลยก็คือเรื่องของความบริสุทธิ์นะครับก็คือ ความเป็นเนื้อปุ๋ยจริงๆเลยไม่มีส่วนที่เป็น ที่จะมาผสมเข้ามาเป็นสารเติมเต็มอะไรพวกนี้นะครับยิ่งมีความบริสุทธิ์มากพวกนี้มันก็จะยิ่งทำให้ให้ คุณภาพของปุ๋ยดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแม้กระทั่งเกี่ยวกับพวกขนาดอนุภาคนะครับยิ่งเล็กก็ยิ่งอาจจะเข้าไปใน ปากใบพืชได้ดีนะครับเมื่อละลายออกมานะครับแล้วก็เรื่องของการละลายละลายต้องละลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับละลายไปแล้วอาจจะต้อง อยู่กับใช้ร่วมกับยาอื่นๆได้ไม่ตกตะกอนพวกนี้นะครับก็ยิ่งดีนะครับรวมทั้งแม้กระทั่งยังไม่ละลายนะต้องไม่มีการจับตัวเป็นก้อนเป็นอะไรพวกนี้นะครับ หรือ ในส่วนของ ความเร็วในการดูดซึมนะครับยิ่งคุณภาพสูงๆเนี่ยความเร็วในการดูดซึมนะครับพอจะไปเปลี่ยนรูปปุ๋ยไปเป็น สารอาหารที่พืชเอาไปนำไปใช้แล้วก็ไปสังเคราะห์แสงได้รวดเร็วเนี่ยมันก็จะยิ่งดีนะครับทั้งนี้อาจจะสุดท้ายเลยนะครับก็คือต้องไปวัดผลกันในแปลงครับว่าตัวไหนดีที่สุดเพราะผมก็ไม่สามารถที่ไปฟันธงได้ว่าตัวไหนดีกว่าอย่างไรนะครับแต่นี่เป็นที่มาของความแตกต่างของคุณภาพและก็เรื่องของราคาตรงนี้ก็ต้องดูให้มันสอดคล้องกันนะครับบางทีท่านไปซื้อปุ๋ยที่ไหนเนี่ยก็ถามเขานิดนึงแหล่งนำเข้ามาจากไหนนะครับพวกนี้ถ้าเป็นปุ๋ยที่นำเข้าเนี่ยจะบ่งบอกมาเลยนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูปุ๋ยในปุ๋ยนอกอย่างเงี้ยก็เป็นปุ๋ยในนะครับก็คือเอาแม่ปุ๋ยมานะครับแม่ปุ๋ยมาปั่นนะครับในในเมืองไทยเนื้อจะเป็นเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยนะฮะอ่าเห็นไหมครับอันนี้เห็นเนื้อเลยนะครับอันนี้ให้ดูอันนี้ผมตักออกมาจากกระสอบใหญ่นะครับเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นสูตรสิบแปด สิบแปด สิบแปดนะครับหรือแม้กระทั่งตัวนี้นะครับก็โอเคนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้เป็นสูตรเร่งต้น สามสิบ สิบ สิบ นะครับอ่าอย่างตัวนี้นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ ของบริษัทนี้นะครับก็จะเขียนไว้เลยแหล่งนำเข้านะครับแหล่งนำเข้า ตัวนี้จากประเทศจีนนะครับเขียนเลยสาสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับแบบนี้หรือของตัวนี้จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ตัวนี้ก็จะเขียนเลยครับแหล่งที่มาตัวนี้มาจากอเมริกาใต้นะครับมาจากชิลีนะครับนี่แหล่งชิลีนะครับหรือแม้กระทั่งปุ๋ยเกล็ดตัวนี้นะครับจะเป็นสูตร แปด ห้า สี่สิบ นะครับก็ตัวนี้จะเขียนเป็นแหล่งเข้าจากอิตาลีเห็นไหมฮะซึ่งราคามันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยขออนุญาตแจ้งราคาแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยราคาโลละสี่สิบห้าบาทนะครับโลละหนึ่งร้อยบาทโลละหนึ่งร้อยสามสิบบาทโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอันเนี้ยโลละสองร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับคือคุณภาพมันแตกต่างกันอยู่แล้วซึ่งตรงนี้นะครับผู้ใช้หรือเกษตรกรก็ต้องไปเลือกเอาเองว่า ปุ๋ยแต่ละชนิดหรือเกรดเนี่ยเหมาะกับผลผลิตระดับไหนนะครับท่านผลิตพืชระดับไหนเป็นไม้ผลเป็นอะไรที่มีราคาแพงมากหน่อยก็ใช้ของที่มันคุณภาพดีหน่อยมันจะได้สมน้ำสมเนื้อกันแล้วคุณภาพผลผลิตท่านท่านก็จะได้สูงด้วยนะครับสีสันออกมาอะไรสวยงามนะครับขายได้ราคาขนาดอะไรตรงนี้มาส่งผลหมดนะครับมันเป็นเกรดนะครับ ของปุ๋ยเช่นเดียวกันถ้าอาจจะเป็นพืชไร่ที่อาจจะไม่ได้ต้องเน้นเรื่องของคุณภาพมากนักนะครับแล้วก็มีเวลาการกินปุ๋ยหรือใช้ปุ๋ยแค่ไม่นานมากก็อาจจะใช้คุณภาพที่ drop ลงมาสักนิดนึงนะครับก็โอเคหรือท่านที่ไม่ได้ทำเยอะแยะมากมายก็ไม่ต้องใช้คุณภาพที่มันสูงมากนักก็ได้นะครับทำไร่ในทำผักสวนครัวอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถใช้ได้เน้นใช้บ่อยๆนิดนึงนะครับเดี๋ยววันหลังก็จะมาแนะนำในเรื่องของเทคนิคที่จะใช้ปุ๋ยนะครับอย่างไรให้มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นด้วยนะครับอีกครั้งนะครับก็ หัวข้อเทียบเคียงกันก็จะพูดถึงแหล่งยาบ้างนะครับว่าปัจจุบันนะครับ วงการเคมีเกษตรเราเนี่ย มีแหล่งยามาจากประเทศไหนบ้างนะครับแล้วก็เทรนเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้นิยมจากแหล่งไหนแหล่งไหนที่ฮอตฮิตผมก็จะเอามานำเสนอให้ผู้ชมผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับวันนี้ได้ความรู้ไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยเกล็ดที่ผมนำเสนอนะครับว่าคุณภาพมันแตกต่างกันอย่างไรปุ๋ยในปุ๋ยนอกนะครับก็คงพอได้คำตอบนะครับแล้วก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปพิจารณานะครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็นะครับแชร์ออกไปให้คนอื่นได้รับชมรับฟังได้นะครับหรือถ้าท่านถูกใจชอบใจนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับผมแท็กซี่กับเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ภายใต้รายการคลินิกพืช by พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วอย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ